สะอาด ไอ้เจอหินอ่อนไอ้กับป่วยละพี่
มีกินเพื่อเสียกอยู่นี่
กินเลือดกินเลือดเนี่ย
ได้เอ็ก ได้เอ็กสอบ สามสิบบ่
นับเลยหามจักสอบหาม บ่ทันได้นับอยู่ ไปแม่จะทำลูกเสื้อน่ะ <laughs> บ่ทันได้ยกเยือนน่ะ
เอ้ย เอาละตามสบายผู้แห้งดี
อืมว่ามัน ว่าตุ้มถึงไฟจับเนาะ อยู่นี่เมียฮะเสียด ยึดของให้เราเลย
ไหลซื้อจะจบสอบเขาเชื่อ เอาเฮ้ย ยังแบบความโซ่เลย ภาษา ไอ้ว่าทำจับชิดชิดชิดผู้เดียวก็ได้เลย
ปวดเสียเนี่ยยืมยังยืมมาขั้นข้าว
เฮ้ยมันเบิดเลยเด้อ
ยืมมาขั้นมาค่ายมายืมก็ไม่ใช่เสียเนี่ย
เอ๊ะเป็นห่วงเขานะแม่ เขาเป็นห่วงเขานะแม่จ้า
อ่าโหมีมียานจ่ายขั้นค่ายอยู่ ต้องไปกวาดความมัน
บอกกันเนาะ
โอ้ต้องไปกวาดแค่ได้ปะ
ว่าแล้ว ตากให้ก็ดีว่าแห้งแล้วเพิ่นว่า
ตอบไม่ได้นะ
เฮ้ยพ่อทอมไม่จับไปสอบพ่อทอม
ไม่จำ
เนี่ย
แต่
ต้องด้วน
จากหินอ่อนมันไม่แห้งหรอก เดี๋ยวไม่มีนั่นอีกนะ
อย่างแบบนี้เนาะครับ
สอบ
เจ้าวะ
ต้นเศร้าเอ็ดเศร้าสองไป เห็นบ่
เท่าไหร่ล่ะบอกมันนับอยู่เมื่อกี้มันนับได้เท่าใดบ่
จักสอบเจ็ด
ยืมโทรศัพท์เยี่ยม
อาตาย หามเอ้ย
ที่ฟ้าท้ายรถไปจอดไว้แม่สิ
สามสอบคือไง สามสอบ
มาพื้นที่ของกวาด สามสาม